My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว หลุดภาพเคสกันกระแทกของ iPhone 12 series ที่มาในดีไซน์เดียวกันกับภาพ render แบบครบทุกรุ่น วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลให้คุณได้ติดตามกันครับ ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์ให้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดถูกใจหรือกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ 4 รุ่นสำหรับปี 2020 ได้แก่ iPhone 12 ขนาด 5.4 นิ้ว iPhone 12 Plus ขนาด 6.1 นิ้ว iPhone 12 Pro ขนาด 6.1 นิ้ว และ iPhone 12 Pro Max ขนาด 6.7 นิ้ว ทำให้เคสกันกระแทกที่หลุดออกมาจากเว็บไซต์ Gizmo China มี 3 ขนาด เพราะ iPhone 12 Plus และ iPhone 12 Pro มีขนาดหน้าจอเท่ากัน จึงใช้เคสร่วมกันได้ ทั้ง 4 รุ่นจะถูกขับเคลื่อนโดยชิปเซ็ต A14 Bionic ซึ่งอาจจะเป็นชิประดับ 5 นาโนเมตร ตัวแรกที่พบในสมาร์ทโฟน ด้วยทรานซิสเตอร์ 15,000 ล้านภายใน ในวงเล็บเทียบกับ 8.5 พันล้านใน A13 Bionic A14 Bionic สามารถส่งมอบประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นอย่างมากพร้อมกับจัดการพลังงานที่ดีขึ้น มีรายงานหน่วยความจำขนาด6 กิกะไบต์ในรุ่น Pro และ4 กิกะไบต์ในรุ่นอื่นๆ คาดว่าทั้ง 4 รุ่นนี้จะใช้งานได้กับทั้งสัญญาณคลื่น MM Wave 5 กิกะไบต์และสัญญาณ Sub 6 GHz 5G เลนส์กล้องในรุ่นใหม่จะมีขนาดยาวและกว้าง 5 มิลลิเมตร จากที่กล่าวมาเราสามารถเห็นการปรับปรุงในการถ่ายภาพแสงน้อยบน iPhone 2020 ที่มีออโต้โฟกัสเร็วขึ้น 2-3 เท่า ระบบป้องกันภาพสั่นไหวก็จะได้รับการปรับปรุง และเมื่อต้นปีนี้ นักวิเคราะห์ของ TF International มิงชิกุโอะกล่าวว่า iPhone 12 Pro Max จะมีเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่าระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Sensor Shift Image Stabilization สิ่งนี้จะปรับเซ็นเซอร์เพื่อลบการสั่นแทนการขยับเลนส์ iPhone 12 และ iPhone 12 Plus จะมีกล้อง Wide และ Ultra Wide ในขณะที่รุ่น Pro จะเพิ่มเลนส์ Telephoto Optical Zoom 3 เท่า และ Depth Sensor LiDAR ที่มีใน iPad Pro รุ่นล่าสุด เซ็นเซอร์ LiDAR ใช้เทคโนโลยี TOF เพื่อปรับปรุงความสามารถของ AR และสามารถใช้สำหรับการถ่ายภาพบุคคล บน iPhone 12 Pro เซ็นเซอร์ LiDAR จะอยู่ที่มุมด้านล่างขวาของกล้อง และ Apple กำลังอยู่ระหว่างทดสอบกล้อง 64 ล้านพิกเซล แต่วิศวกรบริษัทไม่พอใจกับผลลัพธ์ ดังนั้นคาดว่าจะยังคงใช้เซ็นเซอร์ 12 ล้านพิกเซลสำหรับปีนี้เช่นเดิม Apple ได้ปรับไมโครโฟน iPhone 12 Series รวมถึงคุณสมบัติการซูมเสียงในวงเล็บ Zoom In Mic ด้านการออกแบบ iPhone 12 series รุ่นใหม่ จะทำให้นึกถึง iPhone 5 ด้วย ด้านหน้าจอที่แบนแทนกระจกโค้งมนแบบปัจจุบัน การออกแบบใหม่นี้ได้รับการกล่าวขานว่ามีประสิทธิภาพดีในการทดสอบการตกกระแทก ตามไวแบดเผย รอยบากบนหน้าจอในรุ่นปีนี้ จะมีขนาดเล็กลง และระบบ Face ID จะมีมุมมองที่กว้างขึ้นทำให้สามารถปลดล็อก iPhone 12 series จากมุมที่แตกต่างกันมากกว่าเดิม Apple จะเพิ่มตัวเลือกสีใหม่สำหรับ iPhone 12 Pro และนั่นคือสีน้ำเงิน น่าเสียดายที่มันจะมาแทนที่ Midnight Green ซึ่งกลายเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ซื้อ iPhone 12 Pro ข้อมูลล่าสุดเผยให้เห็นราคาของ iPhone 12 Series โดย iPhone 12 เริ่มต้นที่ 649 USD หรือประมาณ 29,950 บาท ซึ่งถูกกว่าราคาเริ่มต้นของ iPhone 11 699 ดอลลาร์สหรัฐ iPhone 12 Plus เริ่มต้นที่ 749 USD หรือประมาณ 24,190 บาท ในขณะที่ iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max ราคาเริ่มต้น 999 USD หรือประมาณ 32,260 บาท และ 1,099 USD หรือประมาณ 35,490 บาท ตามลำดับ ขอบคุณข้อมูลจาก Facebook อย่างไรต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ทางทีมงาน เอ็มซ่า Channel จะจัดทำคลิปวิดีโอให้ติดตามชมและรับฟังกันอีกครั้ง ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ